โอเค
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องสีข้าวรุ่น PT 202 Super Jumbo นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าเครื่องนี้มันใช้งานมันเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ มาเลย ครับวันนี้อยู่อำเภอแสวงหานะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ ไม้ตั้งเครื่องสีข้าวรุ่น PT 202 Super Jumbo นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิง โตลงสีกันนะครับ โครงสร้างกันเดียวกันกับรุ่น PT 202 Jumbo นะครับ แตกต่างกับใช้หัวกระเทาะนะครับ เป็นตัวปอกนะครับ ขนาด6คูณ9นิ้วนะครับ มองเทเข่ากระยูต่ำๆครับ สามารถเลือกได้จะเอาเป็นแบบ หลุมหรือเป็นแบบถาดลอยอย่างสี่นะครับ สำหรับท่านใดที่บ่ทันมาเห็นลงสีเฮานะครับ เดี๋ยวสิได้แนะนำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวนี้กับมองเทเข่านะครับ หลังจากเทเข่าเสร็จเฮาก็เปิด เสาขึ้นลำเลียงไปที่ตู้เป่านะครับ สร้างเพิ่นกำลังอัดจระบีให้ลูกค้าอยู่นะครับพอเฮาเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็สิได้ลองเดินเครื่องนะครับ สาธิตแนะนำวิธีการใช้งานให้เพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ กสิมาตู้เป่านะครับ ตัวนี้สิเป่า สิ่งเจือปนที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็สิมาร่อนอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวนี้สิร่อนสิ่งเจือปนที่ใหญ่กว่าเขาหรือน้อยกว่าเขาออกจากกันนะครับ ตัวนี้สามารถ ทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกได้เฮ็ดข้าวไก่ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งเจือปนใหญ่ๆจะออกมาด้านบนนี้นะครับ ส่วนเขาที่ทำความสะอาดแล้วจะมี2ช่องให้ออกนะครับ ช่องนี้ยามเขาสีเขาก็เปิดตัวนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้เขาไหลลงไปใน เสาลำเลียงขึ้นไปหัวกระเทาะนะครับ หากเขาต้องการเขาปลูกนะครับเขาก็แค่ปิดช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาเปิดช่องนี้แทนนะครับเขาก็จะได้เขาที่สะอาดทำความสะอาดแล้วออกมานะครับ สามารถเอาไป ว่านนะครับได้เลยนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นหัวกระเทาะขนาด6คูณ9นิ้วนะครับทำหน้าที่กระเทาะนะครับ แล้วมาขัดขาวที่ หินขัดขาว24นิ้วนะครับ มาตะแกรงร่อนนะครับ แยกสิ่งเจือปนนะครับ มาตู้เป่าเป่าแกบเป่ายังออกจากกันนะครับ ตัวนี้สามารถคัดเขาที่1ที่2ได้นะครับ ก็ ถ้าตัวนี้อยู่สัญลักษณ์นี้คือเขาคัด สีขาวร่วมนะครับเขาปรับมาตรงๆอย่างสีเป็นการสีขาวคัดนะครับข้าวจะออก2ช่องนะครับ เต็มเม็ดออกตรงนี้นะครับ ข้าวท่อนออกตรงนี้ ส่วนข้าวปลายออกมุมนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวตึงหย่อนสายพานลำเลียงนะครับกสิ เหตุงานง่ายๆนะครับค่ายข้างบนออกแล้วก็ดึงตัวนี้ตาม เพื่อบังคับเสาเพลาให้ลงได้ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดดูได้นะครับว่าสายพานห้องยอนห้องย่านจังใดหรือจูจังใดนะครับ ให้ตรวจสอบได้นะครับ ถ้าหากว่าเขามันแค้นนะครับข้าวมันติด ตัวนี้ก็เปิดออกได้นะครับ เขาสไลด์ออกมาด้านล่างนี่ได้เลยนะครับ คือออกแบบให้แบบบ่ต้องกังวลกับปัญหาต่างๆนะครับ เขาติดเขาแก้แนวใดก็คือเขาเปิดตัวนี้ออกนะครับ ก็สามารถเอาเขาที่มันติดออกมาได้นะครับ ก็เดินเครื่องต่อได้เลยนะครับ การตรวจสอบสายพานนะครับ ว่ามันย่อนมันย่านจังไดก็เปิดช่องนี้เบิ่งได้เลย แต่ว่าแนะนำการเปิดก็ขอให้เปิดช่วงที่ดับเครื่องแล้วนะครับ ดับเครื่องแล้วเนาะ การปรับเสานะครับ คือการแนะนำได้เลยนะครับไว้เลย สมมุติว่ากรณีที่สายพานที่มันเบียดนะครับ เบียดฝั่งซ้ายก็ให้ดึงฝั่งนี้ลงนะครับ เบียดฝั่งไหนดึงฝั่งนั้นลงนะครับ โอเคนะครับ คุยกันครับแนะนำกันคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแท่นมอเตอร์นะครับ มีตัวตึงหย่อนสายพานให้นะครับ การออโต้ครั้งแรกก็เฮาสิฟรีมอเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อบ่ให้มอเตอร์กระชากหนักนะครับ แล้วค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ มาล็อกไว้นะครับ ซื้อเครื่องสีข้าวเฮารุ่น PT 202 จัมโบ้และก็รุ่นนี้นะครับเฮาสิมีของแถมคือตัววัดกระแสไฟนะครับแถมให้ทุกรุ่นนะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันเมืองใดพี่น้องครับ ที่เบอร์โทร 0981282955 นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ 162 หมู่ 6 นะครับ บ้านกุเสถียรตำบลสร้างมิ่งอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เบอร์โทรก็0981282955 นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไอ้คาดซิงจะปนทีใหญ่กว่าเม็ดเข่าออกอีกเทื่อนึงนะครับ มันก็จะไหลออกมาด้านข้างนี้นะครับ ซึ่งเฮ็ดให้เขาสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ